สวัสดียุกะบองโอนะจ้าวันนี้นะได้น้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็ผักอันนี้ค่ะโอ้ยผักกระเฉดใช่ไหมแล้วก็มะเขือแล้วก็ผักข้าวโพดอ่อน อร่อยแน่นอนนะคะนี่กระเฉดนะกระเฉดตามรั้วระบองย่านี่ซื้อเข้ามา
เจ้าไอเรื่องเลย
อร่อย
อร่อยอ่ะแม่
ไม่ได้กินนานอร่อยมากเลยอ่ะ ผักข้าวโพดอ่อนนี่ใครมันทำอะไรของคุณแม่อย่างนี้ ชอบมากเลยนะคะแต่ละอย่างชอบกินผัก โอ้ย น้ำพริกอร่อยมาก ต้องกินข้าวน้อยๆเพราะว่าผักเยอะ เป็นคนชอบกินผัก หมดเลยไม่เอาด้วย กินข้าวกัน
แล้ว มันอิ่มแล้ว
อันนี้กินได้อยู่เพราะว่ามันยังอ่อนนะคะ เพิ่งต้มเลยสดๆเลยร้อนๆ อร่อยมาก ม้วนม้วนม้วน
อิ่มแล้วป้า
แต่เรียบร้อย คุยแล้ว
หนูขอได้ด้วย หนูขอใส่ดูด้วย
เจอกระเทียมอีก
หนูขอถ่ายดูหน่อย
เจอกระเทียมเจอกระเทียมอร่อยมาก
ป้าหนูขอหน่อยหนูขอถ่ายรูป
ก็แบบ คิ้วอะไรเนี่ย
ถ่ายรูปหนูขอถ่ายรูปค่ะป้าหนูไม่มีรองเท้า
เนี่ยทุกคน แซ่บมาเด้อทุกคนเด้อ
คนละคน
พอแล้วครับ